มาชงมัทฉะกันค่ะ วันนี้ก็คือเป็นวันแรกเลยที่เราใช้เซตชงชาแบบนี้นะคะ ปกติคือซื้อชาเขียวมัทฉะแบบ two in one ตลอดเลยนะคะ ที่เขาผสมน้ำตาลมาแล้ว ตัวตะแกรงร่อนแบบมีเหล็กถ่วงแบบนี้เราว่ามันทำให้มัทฉะละเอียดง่ายมากๆเลยค่ะ แบบว่าไม่ต้องใช้ไม้มาคนเลยสำหรับมือใหม่แบบเราเราว่าก็ใช้สะดวกดีค่ะ เราใช้ผงมัทฉะของมัทฉะซึกินะคะ ก็ใช้ประมาณ สาม กรัมนะคะจริงๆแอบรู้สึกว่ามันน้อยไปนะ
ค่ะ
แบบน่าจะสัก สี่ถึงห้า กรัมรสชาติน่าจะนัว ด้วยความที่ใช้นม หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ด้วยก็เลยรู้สึกว่ามัทฉะเนี่ยสู้นมไม่ได้นะคะ การตีของเราเป็นไงคะ คือแบบมั่วมากทุกคนไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่านะคะ คือดูจากคลิปหลายๆคลิปมากเลยค่ะว่าเขาชงยังไงกันนะคะ แต่ว่าฟองเขาออกมาคือเนียนละเอียดกว่านี้มากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเทลงบนนมที่เราเตรียมไว้กันค่ะ ลืมบอกไปค่ะทุกคนเราใส่วิปครีมด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นเมนู Einspanner matcha นะคะใช้วิปครีมซันวิปสีม่วงนะคะ
เรา
ตีขึ้นง่ายแล้วก็มีรสหวานอยู่ใครชอบมัทฉะแบบนมนัวๆก็มาลองเมนูนี้ได้ค่ะ
แล้ว